สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในหัวข้อ โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบค่ะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ให้นักเรียนนำสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมา จดหน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ ลงไปในสมุด อย่างแรกเลยเขียนวันที่0ถึง9ไทยและอาราบิก แล้วก็โจทย์หน้านี้ลงไป ก็คือโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ของเรา ให้นักเรียนขีดเส้นตามคุณครูเลยก็ได้นะคะ ใช้สีได้สวยงามได้เลยค่ะนักเรียนค่ะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือการแก้โจทย์ปัญหา ทำได้อย่างไร ในการแก้โจทย์ปัญหาเราจะมี 4 ขั้นตอนเหมือนขั้นตอนวิทยาศาสตร์เลย นั่นก็คืออ่านทำความเข้าใจปัญหา 2 วางแผนแก้ปัญหา 3 หาคำตอบ และ 4 ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้เลย เขากำหนดโจทย์มาให้เราแล้วนะ นักเรียนจะต้องรู้อะไรบ้าง 1. โจทย์ถามอะไร 2. โจทย์บอกอะไรเราบ้าง 3. จะหาคำตอบได้อย่างไร 4. เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร และสุดท้าย หาคำตอบได้เท่าไหร่ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 49 นะคะ หัวข้อก็คือแบบฝึกหัด 2.6 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ โจทย์บอกว่า ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบ เขาให้เราแสดงวิธีหาคำตอบด้วยนะคะว่าหาอย่างไร ทีนี้นักเรียนอ่านโจทย์ก่อน ก่อนที่นักเรียนจะทำ นักเรียนต้องอ่านโจทย์ก่อนว่าเขา มีอะไรมาให้เราบ้าง สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินแบบแขวน 12,584 อัน แบบตั้งโต๊ะ 8,309 อัน สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกันว่า โจทย์ถามหาอะไรขั้นตอน 4 ขั้นตอน 5 ขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้ โจทย์ขั้นที่ 1 โจทย์หาอะไรทีนี้ เราจะรู้ได้ยังไงว่าโจทย์หาอะไร นักเรียนสังเกตคำว่าเท่าไหร่ มันจะมีคำว่าเท่าไหร่กับคำว่ากี่ นั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราก็ขีดเส้นใต้ ประโยค ที่มีคำว่า เท่าไหร่ นั่นก็คือประโยคสุดท้ายนั่นเอง สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามหา ประโยคที่มีคำว่าเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ แล้วสิ่งที่เหลือคืออะไร ก็คือ สิ่งที่สองที่เราต้องรู้นั่นก็คืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์บอก โจทย์บอกอะไรเรามั่ง โจทย์บอกว่าสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทิน 12,584 อัน นี่คือโจทย์บอกอย่างแรก โจทย์บอกอย่างที่สองคืออะไร โจทย์บอกอย่างที่สองก็คือ แบบตั้งโต๊ะ เป็นแบบตั้งโต๊ะ 8,309 อัน ทีนี้นักเรียนมาดูประโยคที่โจทย์ถามใหม่ มันมีคำว่าทั้งหมด คำว่าทั้งหมดนะคะ นักเรียนหมายถึงการบวก คำคำนี้แสดงการบวก งั้นหมายความว่าสิ่งที่เขาให้มาทั้งสองอย่างให้นำมาบวกกัน เรารู้สองอันแล้ว ทีนี้เราจะหาอย่างไรใช่ไหมคะ ขั้นที่3ก็คือนำปฏิทินแบบแขวนมาบวกกับปฏิทินแบบตั้งโต๊ะได้อ่ะ ขั้นตอนที่4เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ตอนนี้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้หรือยังคะ เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แล้ว นั่นก็คือนำปฏิทินแบบแขวน 12,584 มาเขียน และอีกแบบหนึ่งนั่นก็คืออะไรคะ ปฏิทินตั้งโต๊ะ แบบตั้งโต๊ะ 8,309 มาเขียน เป็นจำนวนที่2ที่เขากำหนดให้มา เท่ากับปฏิทินทั้งหมด นั่นก็คือตัวที่เราไม่ทราบค่าในตอนนี้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ แต่เราสามารถหาได้ไหม เราสามารถหาได้ เพราะว่าเขากำหนดจำนวนมาให้2จำนวนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นักเรียนวิธีทำเขียนยังไง ทีนี้นักเรียนดู เขากำหนดมา2จำนวนถูกไหมคะ จำนวนแรกแล้วก็คือปฏิทินแบบแขวน แล้วก็แบบที่2ก็คือจำนวนที่2ก็คือปฏิทินแบบตั้งโต๊ะ เอาสิ่งที่โจทย์ให้เรามาเนี่ย โจทย์บอกเนี่ยมาเขียนในวิธีทำ บรรทัดแรกก็คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างแรก ก็คือไฮไลท์สีส้มเอามาเขียนในบรรทัดที่1แบบนี้ ถูกไหมคะ เหมือนกันเลย นักเรียนลอกตั้งแต่คำว่าสหกรณ์จนถึงคำว่าอัน วิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวหนังสือที่อยู่หน้าตัวเลขจำนวนแรก ลอกมาทั้งหมดแล้วก็หน่วย มันจะมีจำนวนแล้วก็ลงท้ายด้วยหน่วย หน่วยก็คือเป็นอัน ต่อมา บรรทัดที่2บรรทัดที่2ก็คือ สิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่2ก็คือเป็นแบบตั้งโต๊ะ ตัวหนังสือที่อยู่หน้าตัวเลขจำนวนที่2ก็เอามาใส่ ในบรรทัดที่2ค่ะ นักเรียนลอกมาเลยนะคะ นั่นก็คือไฮไลท์สีเหลืองนั่นเอง ลอกลงมา นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะ คุณครูจะเขียนให้มีระยะห่าง ตัวเลขหลักเดียวกันเขียนให้ตรงกัน เราจะได้รู้เนาะว่าเราเขียนครบทุกจำนวนหรือยัง ต่อมาบรรทัดที่3 บรรทัดที่3คือสิ่งที่โจทย์ถามหา โจทย์ถามหาอะไร สหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทินทั้งหมดเท่าไหร่ เราจะไม่เอาคำว่าเท่าไหร่ keyword เนี่ยค่ะ คำ ที่ตัวเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นประโยคถามนี่ค่ะ โอเค เราจะไม่ใส่ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามหา เราจะไม่ใส่คำเหล่านี้ลงมา เราจะเอาแค่ ตัวหนังสือข้างหน้า นั่นก็คือสหกรณ์ร้านค้าแจกปฏิทิน เห็นไหมคะ ทีนี้ บรรทัดที่3นี้จะพิเศษหน่อย เราจะเอาจำนวนที่เรามีทั้งหมด หรือแบบประโยคสัญลักษณ์มาเขียน เนี่ยเอาประโยคสัญลักษณ์ที่เรามีเนี่ยค่ะ มาเขียนในบรรทัดที่3แล้วเราก็ทำการบวกกัน เวลานักเรียนบวก เหมือนเดิมเลยค่ะนักเรียน แต่เราจะบวกในแนวนอน หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักร้อย หลักพันบวกหลักพัน หลักหมื่นไม่มีตัวบวกก็ วางไว้นะคะ มาเริ่มทำการบวกกันหลักหน่วย 9บวก4เท่ากับ13ใส่3ทด1ทดในหลักด้านซ้ายก็คือหลัก10ต่อมา หลัก10 8บวก0เท่ากับ0บวกตัวทดอีก1 8บวก0เท่ากับ8บวกตัวทดอีก1เป็น9หลักร้อย5บวกกับ3 5บวก3เท่ากับ8ต่อมาหลักพันหลักพัน2บวก8 2บวก8เท่ากับ10ใส่0ทด1นะคะ และหลักหมื่น 1 บวกตัวทดอีก 1 เท่ากับ 2 ดังนั้น สหกรณ์ร้านค้า แจกปฏิทินไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ 20,893 อัน ตอบค่ะ ตอบ 20,893 อัน เวลาตอบเป็นเลขไทยค่ะ อย่าลืมเครื่องหมายลูกน้ำระหว่างหลักร้อยหลักพันนะคะ เศษ 1 ข้อ ถ้านักเรียนทำในสมุดนักเรียนก็ต้องขีดเส้นกั้นข้อ แต่นักเรียนทำในแบบฝึกหัดก็ไม่ต้องขีดนะคะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง 3,700 มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง 2,500 มิลลิเมตร คันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ให้เรามาทั้งหมด ทีนี้เรามาพิจารณา 5 ข้อ ข้อที่ 1 โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาอะไรมาดูคำ ทีนี้เห็นไหมคะนักเรียนคำว่าเท่าไหร่ เท่าไหร่หมายความว่ายังไง หมายความว่าประโยคนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม นักเรียนเอาดินสอขึ้นมาขีดเส้นใต้เลยค่ะ ว่านี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม แต่ว่าที่เหลือคืออะไรคะ โจทย์บอกอะไร โจทย์บอกอะไร โจทย์บอก เนี่ยที่เหลือนี่ก็คือสิ่งที่โจทย์บอก ต่อมา อย่างที่ 3 ก็คือหาคำตอบได้อย่างไร นักเรียนดูคำคำนี้ น้อยกว่า น้อยกว่าหมายความว่ายังไงคะ ให้มันมาทำอะไรกัน ให้มันเอามาลบกัน น้อยกว่าใส่เครื่องหมายลบไว้เลย ทีนี้เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะหาคำตอบได้อย่างไร ข้อที่ 4 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ทีนี้เวลาเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ถ้าประโยคสัญลักษณ์นั้นเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ตัวตั้งหรือจำนวนจำนวนแรกจะต้องเป็นจำนวนที่มาก ระหว่าง 3,700 กับ 2,500 นักเรียน จำนวนไหนน้อยมากกว่ากันอะจำนวนไหนมากกว่ากัน 3,700 มาก ดังนั้นตัวตั้งจึงเป็น 3,700 ตามด้วยเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบ ลบด้วยจำนวนน้อยนั่นก็คือ 2,500 นั่นเองค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมก็คือจำนวนที่เราไม่ทราบค่านะคะ ที่เราต้องการหาหรือสิ่งที่โจทย์ถามหานั่นเอง ต่อมาเมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วเราก็มาแสดงวิธีทำเหมือนเดิมค่ะนักเรียน โจทย์ให้อะไรเรามา ประโยคสัญลักษณ์เราขึ้นด้วยจำนวนมาก แล้วก็มาดูตัวหนังสือหน้าจำนวนมากว่ามีอะไรบ้าง น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่หนึ่ง เราก็นำมาเขียนในบรรทัดแรกแบบนี้ น้ำทะเลในอ่าวไทยหนุนสูง 3,700 มิลลิลิตร 700 มิลลิเมตร ต่อมาโจทย์บอกอะไรเราอีก คันดินกั้นน้ำบริเวณปากอ่าวสูง 2,500 มิลลิเมตร นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่2 ก็มาเขียนในบรรทัดที่2ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวหนังสือหน้าจำนวนที่1เราก็ลอกมา หน้าจำนวนที่2เราก็ลอกมา นักเรียนต้องลอกมาด้วยนะคะ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนตัวเล็กได้ ในหัวข้อนี้นะคะ อนุญาตให้เขียนเป็นตัวเล็กได้ เพราะสิ่งที่โจทย์บอกมันยาว ต่อมาบรรทัดที่3 บรรทัดที่3ก็คือสิ่งที่โจทย์ถามหา นั่นก็คือคันดินกั้นน้ำค่ะนักเรียน สิ่งที่โจทย์ถามหา มาใส่ในบรรทัดที่3 เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เรานำประโยคสัญลักษณ์ มาเขียนในบรรทัดที่3ด้วยและเราก็ทำการลบกัน มาลบพร้อมๆกันค่ะนักเรียน หลักหน่วยลบหลักหน่วยเหมือนเดิมค่ะ หลักการลบหลักหน่วยลบหลักหน่วย แต่หลักหน่วยเป็นศูนย์เหมือนกันเลย คุณครูจะไม่โยงนะคะ หลักสิบก็เป็นศูนย์เหมือนกัน หลักร้อย คู่หลักร้อย และหลักพัน คู่กับหลักพัน มาค่ะ ลบพร้อมกัน หลักหน่วย0ลบ0ได้ 0 หลักสิบ 0ลบ0ก็ได้ 0 หลักร้อย 7ลบ5เท่ากับ 2 หลักพัน หลักพัน 3ลบ2เท่ากับ 1 ดังนั้นคันดินกั้นน้ำสูงน้อยกว่าน้ำทะเลหนุนเท่าไหร่คะ 1,200 มิลลิเมตร ตอบ 1,200 มิลลิเมตร อย่าลืมใส่ลูกน้ำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้นักเรียนทำหน้า 50 51 นะคะ ในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ